สวัสดีครับ ผมคุณครูแสงตะวัน จันทยุทธและทีมงานชุมนุมสื่อสร้างสรรค์ หรือ IndY MeDias วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการถ่ายภาพ เพื่อทำคลิปสั้นโดยใช้กล้องเพียงตัวเดียว โดยเราจะใช้เทคนิคถ่ายฉากเดิมซ้ำๆ แต่เราจะถ่ายภาพหลายๆ ขนาดและหลายๆ มุม มาทำความรู้จักกับขนาดของภาพ ขนาดของภาพทั่วๆไปมี 5 ขนาดครับ 1. Extreme Long Shot เป็นขนาดภาพที่กว้างมาก ส่วนใหญ่จะใช้เพื่อแนะนำสถานที่ แสดงภาพรวมทั้งหมดของฉากนั้นๆ 2. Long Shot ภาพกว้างที่เจาะจงสถานที่มากขึ้น เพื่อแสดงถึงความสำคัญของภาพ 3. Medium Shot ภาพระยะปานกลาง เพื่อจะตัดฉากหลัง และรายละเอียดอื่นๆ ที่ไม่จำเป็นออก และเน้นเรื่องราวที่เราต้องการนำเสนอ เช่น การถ่ายครึ่งตัว 4. Close Up ภาพระยะใกล้ เป็นภาพที่ตัดฉากหลังออก เพื่อเน้นในสิ่งที่เราต้องการนำเสนอ เช่น สีหน้า แผลที่ขา มือที่กำลังเขียนหนังสือ เป็นต้น 5. Extreme Close Up ภาพใกล้มาก จะเน้นเจาะจง เฉพาะจุดที่สำคัญสำคัญเท่านั้น เช่น แววตา เน้นที่ข้อความที่สำคัญ หรืออารมณ์ของภาพภาพนั้น มารู้เกี่ยวกับมุมของภาพบ้างนะครับ 1. ภาพมุมสูงหรือมุมกด เราจะถ่ายจากบนลงล่างนะภาพที่ได้จะมีความรู้สึกกดดัน หรือความรู้สึกตกต่ำอ่อนแอของตัวละคร 2. ภาพระดับสายตา เป็นภาพทั่วๆไป คล้ายๆแทนสายตาของท่านผู้ชม 3. ภาพมุมต่ำหรือมุมเงย เราจะถ่ายภาพจากล่างขึ้นบน ภาพที่ได้จะได้อารมณ์และความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ มีพลังอำนาจ น่าเกรงขาม เชิญรับชมผลงานของ IndY MeDias กันได้เลย
เฮ้ย เราไปหาเงินใช้สักหน่อยไหม
นั่นไงลูกพี่
ไอ้หนู อยากปลอดภัยจ่ายค่าคุ้มครองมา